ครับฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ ฝนตกหนักครับช่วงนี้ หนักมากครับผม ก็เรามา ปฏิบัติการแบ่งปันรอยยิ้มกันนะครับ นี่ครับเขาจะมาช่วยกัน แพ็ค ข้าวสารปลากระป๋องไข่เป็นถุงๆนะครับ เพื่อที่จะจ่ายแจกให้กับ เพื่อนๆร่วมหมู่บ้านของผมนะครับ แล้วก็ของครอบครัวผมครับ ก็ซื้อข้าวสารมาหนึ่งกระสอบใหญ่ครับผม นี่ครับคุณแม่ก็กำลังแพ็คอยู่ก็มีปลากระป๋องมีไข่สามสี่แผงนะครับเราจะมาแพ็คเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็แจกชาวบ้านในหมู่บ้านนี่แหละครับ ก็ไม่ได้ขับรถแจกนะครับผมก็ใครผ่านหน้าบ้านเดี๋ยวให้ฝนหยุดสักนิด เราก็จะเรียก มารับ ถุง ยังชีพ ได้สักสองวันก็ยังดีครับ ยังชีพได้สักสองวันก็ถือว่าได้บุญมากๆแล้วครับผม โอเคครับขออนุญาตไปแพ็คของก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นการแพ็คถุงของเรานะครับ มีข้าวสารหนึ่งถุงก็จะประกอบไปด้วยไข่สามฟองปลากระป๋องหนึ่งป๋องข้าวสารสามกิโลครับ นี่ครับ กำลังแพ็คกันอยู่ครับ นี่ครับผู้รับถุง แบ่งปันรอยยิ้มของเราถุงแรกนะครับ ก็เป็นบังนะครับผมตอนนี้ปากทางเข้าบ้านก็คลองก็น่าจะ ท่วมทางแล้วครับผม ก็ได้ไปถุงแรกครับผม โอเคนะครับบังขอให้กินให้อิ่มครับผม ไปแล้วครับทั้งหมดได้จำนวนสิบห้าถุงนะครับผม ก็ผู้รับรายแรกก็ได้มารับไปแล้วนะครับอันนี้เหลืออยู่สิบสี่ครับ ตอนนี้ยังมีไข่เหลืออีกสองแผงครับผม ก็มาหยิบกันคนละสามฟองนะครับ โอโอเคครับผม จะจ่ายแจกกันต่อไปครับ นี่ครับผู้รับถุง ยังชีพถุงแบ่งปันรอยยิ้มเราคนต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะพี่ไปั
คร บผมขอให้ได้หลายๆมื้อครับ
ค่ะขอบคุณ
ปลากระป๋องป๋องนึงก็กินสักห้ามื้อแล้วกันครับ
ค่ะ
โอเคครับยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ไป
ครับผมกินให้อร่อยนะครับ ครับ <laughs> คนมีตังค์ไม่ต้องรับครับผม <laughs> โอเคครับกินให้อร่อยครับผมน้องดีครับ <laughs> นี่ครับครับ ครับผม ครับผมขอให้กินให้อร่อยครับผมอยู่ได้หลายๆวันครับ โอเคครับ ก็ จบกันไปนะครับสำหรับปฏิบัติการ แบ่งปันรอยยิ้มของเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกความสุขในวันนี้ครับผม ผลผลได้ช่วยกันต่อความสุขต่อชีวิตก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปครับผม ขอบคุณครับ